โอ้โห ทุกคนหลังจากที่ได้ไปเห็นโพสต์นี้มานะคะ หลายๆ ท่านก็ต้องบอกเลยว่า ใครที่เห็นแล้วต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าต้องวรนุชเบอร์ไหนนะคะ วรนุชก็แปลว่าหอหีบนั่นเองค่ะ คือทางแอดมินเองนะคะ ได้มีการไปเห็นมานะคะ คือก็ปกติจะไม่เอาเรื่องแบบนี้มาพูด แต่เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่ามันเกินไปไหมนะคะ คนท้องก็ไม่เว้นนะคะ มาแช่งลูกเขาแบบนี้ คือไม่ทราบแหละว่าคุณจะเชียร์ฝั่งไหนหรืออะไรยังไง แต่เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่ามันไม่สมควรเป็นอย่างมาก หลายๆ ท่านน่าจะไปเห็นแล้วสำหรับเพจเพจหนึ่งนะคะสำหรับเพจที่ออกมาคอยโจมตีแพรวพราวแสงทอง ออกมาโจมตีทางด้านซันวงศธรหรือว่าทุกๆ คนในครอบครัวแพรวพราวแสงทอง รวมไปถึงป้าแจ๋วด้วยค่ะ ล่าสุดโพสต์นี้นะคะ ไม่ทราบว่าตอนนี้ยังคงเหลืออยู่หรือไม่อะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวจะตามไปดู แต่ว่าเห็นทางหลาย ๆ เพจได้มีการเอามาลง แล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ต้องมีความคิดแบบไหน ต้องมีการเลี้ยงดูมาแบบไหนถึงกล้าที่จะโพสต์แบบนี้ ไม่ทราบว่าเกลียดอะไรนักหนานะคะ คือคันเว้าตรงๆ แพรวพราวก็บ่ได้ไปแย่งไอ้สามีเจ้า บ่ได้ไปแย่งภรรยาเจ้า แพรวพราวก็บ่ได้ไปฆ่าไปตีครอบครัวเจ้า แต่เป็นหยังจั่งมาแบบว่าแช่งครอบครัวเขาแบบนี้ คือทางโพสต์นี้นะคะ ได้มีการออกมาโพสต์เนาะ บอกว่าแพรวพราวเนี่ยกับซันวางแผนกันใช่ไหมว่าอยากมีลูกแฝดนะ แล้วตอนนี้ป้าแจ๋วก็กำลังท้องอยู่นะ ทุกคนก็น่าจะทราบกันเนาะ คือโพสต์นี้เนี่ยได้มีการโพสต์บอกว่า ลูกแฝดกับลูกอีแข้วนะคะ ขออนุญาตพูดเลยเนาะว่าเป็นป้าแจ๋วนั่นแหละค่ะ เกิดมาอย่าเอ๋อนะ สงสารเด็ก อุ๊ย แพ้เสียงในหูอีกแล้ว เสียงในหัวประมาณนี้นะคะ ก็ตามที่หลายๆ ท่านเห็นเลยตามโพสต์นี้เลย แต่ประเด็นคือขอออกความคิดเห็นส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นลูกแพรวพราวหรือลูกป้าแจ๋วหรือลูกใครก็แล้วแต่ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาแช่งลูกคนอื่นแบบนี้นะคะ คือไม่รู้แหละว่าหมายถึงใคร เพราะว่าไม่ได้เอ่ยชื่อว่าเป็นแพรวพราวหรือป้าแจ๋ว แต่คนก็โยงไปแล้วว่าเป็นป้าแจ๋วกับแพรวพราว แต่โพสต์นี้ก็ไม่ได้เอ่ยชื่อเนาะ โพสต์นี้แค่ออกมาพูดลอยๆ แต่มันก็หมายถึงใครสักคนนี่แหละที่กำลังท้องอยู่ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีนั่นเองนะคะทุกคน ทางเพจมีเพจเพจหนึ่งนะคะ ออกมาโต้นะคะ มีการออกมาแคป แล้วก็บอกว่าต้องหอหีบเบอร์ไหน ที่แม้แต่เด็กในครรภ์คนท้องเนี่ยยังลากเข้ามาด่า บ่งบอกถึงชาติกำเนิดมากๆ เลย สมแล้วนะคะที่อันนั้นแหละก็มีหลายๆ เพจออกมานะ เป็นติ่งเกย์น้อยอะไรต่างๆ นานา แล้วก็มีอีกเพจหนึ่งนะคะ ได้มีการออกมาบอกว่า คนท้องยังบ่เว้น แรงไปไหมแฟนคลับถึงกับรับไม่ได้ เมื่อบางเพจแสดงความคิดเห็นแรงเกินไปทำให้ออกมาโต้ตอบกันแบบนี้เลยนะคะ จากเรื่องราวแฟนคลับก็ได้มีการออกมาวิจารณ์เยอะแยะมากมายนะคะ ว่าไม่รู้แหละว่าหมายถึงใครเนาะแต่ก็อย่างว่านั่นแหละนะคะ ทุกคนมันเป็นเรื่องที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วนะคะ คือก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าต้องเลวเบอร์ไหนนะคะ คือแบบว่า ไม่น่ามาแช่งคนท้องได้ขนาดนี้เพราะเขากำลังท้องอยู่เนาะ นะคะ อันนี้คือแรงไปไหมนะคะ ไม่รู้ไม่ชี้ เพราะว่าเห็นเขาไม่ได้ระบุชื่อใครนะ อ่านแล้วดูยังไม่รู้เลยว่าหมายถึงใครนะคะ ก็อยากจะบอกเหมือนกันนะคะว่า ไม่ได้หมายถึงใครก็ ไม่สมควรนะที่จะว่าให้กันและกันนะคะ ทุกคนมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยนะ คนท้องเนี่ยยังไม่เว้นเลยนะคะ เดี๋ยวจะตามไปดูว่าเพจนี้ได้มีการลบโพสต์นี้ไปหรือยังนะคะ สักครู่นะคะ ทุกคน ก็ไปดูมาแล้วนะคะ ทุกคนก็เป็นโพสต์ที่โพสต์ไว้ประมาณ 1-2 วันแล้วนั่นเองค่ะ แต่ก็ต้องยอมนะคะว่ามันก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะนะคะ ในคอมเมนต์นี้ feel ประมาณว่า คือแก่แล้วอ่ะยังปล่อยตัวเองท้องนะคะ ภาวนาให้ลูกออกมาเป็นดาวน์ซินโดรม โอ้โห ทุกคน บางคนก็บอกว่าไม่ควรที่จะไปแช่งเด็กนะคะ ทางเพจก็ได้มีการออกมาโต้แหละว่าไม่ได้แช่งนะคะ ทุกคน มันก็มีนะคะ มีหลายคอมเมนต์เข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะคะ บางคนก็บอกว่าไม่สมควรที่จะพูดแบบนี้ไหม นะคะ บางคนก็แบบว่า คือระวังลูกตนเองบ้างเป็นห่วงนะคะ เราว่าแรงไปนะเด็กเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ ถ้าเป็นลูกของตัวเองเนี่ยเราคงว่าพ่อแม่เขาก็คงรักลูกห่วงลูกเขาแหละนะคะ บางคนก็บอกแบบนี้นะคะ ทุกคน ก็นี่แหละคือประเด็นนี้ที่มันเกิดขึ้นออกมา ว่าไม่ควรที่จะเอาเด็กดึงเข้ามาในโคจรแบบนี้ อันนี้ก็ถือว่า ก็แรงอยู่นะคะ ทุกคนแต่ก็นั่นแหละคนเขาไม่ชอบกันนะคนเขาเกลียดกันมันก็ว่าให้ไม่ได้เนาะทุกคนมันก็ว่าให้ไม่ได้เนาะว่า คนเขาสร้างกันเนาะเขาก็อยากพูดด่ากัน แต่ว่าในเรื่องนี้ก็มีคนเข้ามาเยอะแยะมากมายนะถึงประเด็นนี้นะคะ ก็ฟังไว้ฟังหูไว้หูก็แล้วกันนะคะสำหรับประเด็นนี้ว่านี่แหละลูกเกิดมาอย่าเอ๋อนะสงสารเด็กนะคะ ทุกคน ก็เป็นประเด็นที่หลายท่านเนี่ยอ่านแล้วก็ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าไม่สมควรที่จะดึงเด็กเข้ามาในเกมของคุณค่ะ